สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันกับน้องพัดอีกแล้วนะคะ กับต้นผักหวานนะคะ นี่นะคะผักหวานสวยมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ ถุงละเจ็ดสิบบาทนะคะ ห้าต้นส่งฟรีนะคะ ใครสนใจก็ทักไลน์น้องพัดได้นะคะ และโทรมาที่เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ แปดห้าเก้า แปดแปดสี่แปด นะคะ เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ ดูสิคะ ดูแบบนี้เหมือน เหมือนจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เวลาเราแยกออกมันจะสวยมากนะคะ นี่นะคะ ต้นที่น้องพัดแยกออกให้ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ เราแยกออกแล้วมันจะสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวานนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วแยกออกมันจะสวยมากๆนะคะ โตด้วยนะคะ ต้นมันจะโตด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พร้อมลงปลูกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวย สวยมากๆนะคะ ใครสนใจก็โทรหาน้องพัดได้นะคะ หน้านี้หน้าลงปลูกแล้วนะคะ แล้วนะคะ เพราะว่าฝนมันมาปล่อยๆแล้วนะคะ มันก็ลงปลูกได้นะคะ สวยมากๆนะคะ ต้นผักหวานนะคะ เนี่ยค่ะ พร้อมจำหน่ายนะคะ พร้อมส่งนะคะ เนี่ยนะคะ พร้อมส่ง พร้อมจำหน่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวาน เดี๋ยวน้องพัดเอาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยค่ะ สวยมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆนะ เนี่ยค่ะ ปลูกแล้วก็ไม่นานนะคะ ก็ได้เก็บกินนะคะ ถ้าเราดูแลดีก็ไม่ถึงสองปีนะคะ ปลูกแล้วก็ถอดยอดนะคะ ผักหวานเนี่ย จะโตไวมากๆนะคะนี่นะคะ ต้นผักหวานหลังบ้านนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นผักหวานนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ ถ้าปลูกหนึ่งปีก็จะได้เท่านี้นะคะ ท่วมหัวเรานะคะ แต่ว่าน้องพัดเด็ดให้มันแตกชงพุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ผักหนามนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหนามที่ป้าถอนลวกกินมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นมันนะคะ น้องพัดอยู่บ้านน้องพัดก็มีนะคะ น้องพัดปลูกทานเองนะคะ แต่ว่าน้องพัดไม่ชอบนะคะ ผักหนาม แต่น้องพัดปลูกไว้นะคะเผื่อมียายๆมาเก็บกินนะคะ ปลูกให้ยายกินนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ ผักใบบัวบกนะคะเนี่ยค่ะ น้องพัดปลูกเองนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆนะคะ นี่ก็ผักหอมนะคะ ผัก ผักชีฝรั่งนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากๆนะคะ นี่ก็หอมนะคะ เนี่ยหอมป้อมนะคะ นี่ก็ต้นผักหวานนะคะ นี่ค่ะ ต้นผักหวาน โตสวยมากนะคะ นี่ค่ะ ต้นผักหวานหกเดือนนะคะ ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นพริกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต้นผักหวานนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวานนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวาน มันจะสวยมากๆค่ะ ต้นผักหวานหกเดือนนะคะ นี่ค่ะ เท่าเอวแล้วนะคะ สูงเท่าเอวแล้วนะคะ นี่ก็ ต้นพันธุ์หน่อไม้ฝรั่งนะคะ เนี่ยค่ะ ที่น้องพัดเพาะกล้าไปนี่ค่ะ ต้นผักหวาน ต้นผักหวานหกเดือนนะคะ นี่ค่ะ หกเดือน นี่ค่ะ น้องพัดปลูกใส่ท่อเพราะว่าที่น้องพัดมันแคบนะคะ น้องพัดก็เลยปลูกใส่ท่อนะคะ ดูแลง่ายดีนะคะ ต้นนั้นก็เพิ่งกำลังโตนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ต้นมะนาวนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ลูกโกโก้นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกโกโก้ที่ทำช็อกโกแลตนะคะ เนี่ยค่ะ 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 ลูกโกโก้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เวลามันสุกอร่อยมากนะคะ เนื้อมันข้างนอกนะคะ เหมือนมังคุดกับสับปะรดนะคะ เหมือนน้อยหน่าด้วยนะคะ เหมือนมังคุดกับน้อยหน่านะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกโกโก้นะคะ ที่ทำช็อกโกแลตนะคะ นี่ก็ข่านะคะ น้องพัดปลูกไว้กินเองนะคะ ใครไม่มีก็มาขอกับน้องพัดได้นะคะข่า นี่ก็ต้นผักหวานเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวานนะคะ นี่หนึ่งปีแล้วท่วมหัวน้องพัดแล้วนะคะ เพราะว่า ต้นนี้น้องพัดไม่ได้เด็ด ไอ้นั่นมันเด็ดนิดเดียวเองค่ะ เนี่ยค่ะ ดูมะละกอหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะมะละกอหลังบ้านน้องพัดนะคะ เอาลงตั้งหลายลูกแล้วนะคะ นี่ก็กำลังสุกอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกโตโตนะคะ เนี่ยค่ะ มะละกอนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆนะคะ นี่ก็มังคุดนะคะ เนี่ยค่ะ เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ละมุดนะคะ ไม่ใช่มังคุด น้องพัดพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ละมุดก็ดกมากนะคะ นี่ค่ะ ลูกละมุดนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกละมุดหลังบ้านนะคะ น้องพัดปลูกเองนะคะ ปลูกเองกับมือนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆนะคะ บางทีก็หลานๆนะคะ มาขอ ไปกินนะคะ น้องพัดก็บอกว่า สอยเอาเลย น้องพัดก็บอกว่าอย่างนี้ นะคะ เนี่ย เยอะนะคะ สวนผักสวนครัวน้องพัด นี่นะคะ นี่ นี่ก็ต้นผักหวานนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ต้นผักหวานนะคะ น้องพัดชอบปลูกของนะคะ อยู่บ้านไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าปลูกกินเองนะคะ นี่ก็ต้นมะนาวนะคะ หลังหน้าบ้านก็ต้นมะนาวเป็นลูกแล้วนะคะ นี่ก็ น้องพัดชำนี่ก็น้องพัดชำกิ่งหน่อไม้ไว้นะคะ แล้วไปปลูกนะคะ ชำไว้มันแตกแล้วก็ไปปลูกนะคะ แตกตาออกแล้วก็ไปปลูกนะคะ นี่นะคะ ต้นผักหวานนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวานหลังบ้านนะคะ นี่ก็ต้นผักหวานอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวาน ปลูกใส่ร่มกล้วยนะคะ เพราะว่ามันชอบมีพี่เลี้ยงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็สะเดานะคะ เนี่ยค่ะ สะเดา สะเดาหวานนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดมัน แต่ก่อนมันเป็นต้นใหญ่กว่านี้นะ น้องพัดฟันนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ ไม่อยากให้มันรกเท่าไหร่ เราก็ตัดแต่งชงพุ่มนะคะ นี่ค่ะ สะเดาหวาน ใต้ต้นสะเดาก็มีต้นผักหวานอีกเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวานนะคะ ตัวนี้ก็ปลูก ประมาณหกเจ็ดเดือนนี่แหละค่ะ นี่ก็ต้นโกโก้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นโกโก้นะคะ นี่ค่ะ ลูกโกโก้นะคะ นี่ค่ะ ลูกโกโก้นะคะ จะสุกแล้วค่ะ จะสุกแล้ว แล้วก็เราก็มาดู ต้นผักหวานต้นใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวานต้นใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผักหวานต้นใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ต้ม นี่ใบไอ้นี่ก็ มันจะเปรี้ยวนะคะ เอาไว้ใส่ต้ม อร่อยนะคะ มันจะเรียกเหมือนกันไหม บ้านน้องพัดเรียกต้นส้มโมงนะคะ นี่ค่ะยอดผักหวานนะคะ นี่ค่ะยอดผักหวาน ยอดผักหวานสวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์น้องพัดนะคะ ขอบคุณค่ะ